เลือกขวดนมให้น้องแมวยังไงดี ตามร้านขายอาหารสัตว์ก็จะมีสลิงในการป้อนนมน้องแมวนะคะ อันเล็กๆค่ะ หรือเราจะเลือกแบบที่เป็นจุกซิลิโคนก็ได้นะคะ เวลาน้องหิวมากๆ จุกซิลิโคนก็จะไม่จิ้มเหงือกเวลาน้องดูดเร็วๆค่ะ ขวดนมก็จุได้มากกว่าสลิง และเขาก็แถมแปรงในการทำความสะอาดขวดนมด้วยค่ะ ไปดูน้องๆกินนมกันเลยค่ะ
ชูปากสิ คนหิวนม
น้องลายทองเป็นเด็กน่ารัก กินจุตั้งแต่เด็ก หุ่นน่ากอดมาก โมจิที่รัก เป็นแมวสุภาพอ่อนโยนน่ารักที่สุด น้องตาหวาน สวยแบบร้ายๆ โตมาหวานก็สวยกว่าแม่ เป็นสาวปราดเปรียว วิ่งหนีว่องไว ไม่มีใครสามารถแกล้งเธอได้ มาเฟียเป็นลูกของเจ้าพ่อประจำหมู่บ้านค่ะ หางขอดถอดพ่อมาเลยค่ะ ชอบมาขอนมเพิ่มหลังจากที่ทุกคนหลับไปแล้ว โตมาเป็นแมวซุกซน ไหวพริบดีมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกัน EP 14 นะครับ